ดร.ชุติมา เอี่ยมโชติชวลิต ผู้ว่าการสถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม จับมือนายอรรคพล หยกยิ่งยง กรรมการผู้จัดการบริษัทโฮปฟูลจำกัด ลงนามการถ่ายทอดเทคโนโลยี การผลิตผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เพื่อลดความเสี่ยงโรคหัวใจ และหลอดเลือดจากภาวะความดันโลหิตสูง ด้วยสารสกัดเพปไทด์ไฮโดรไลเซตจากข้าว และโครงการบริการวิจัย การสกัดสารสกัดรำข้าว เพื่อใช้เป็นสารออกฤทธิ์ในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อลดความเสี่ยงโรคหัวใจ และหลอดเลือดจากภาวะความดันโลหิตสูง ด้วยสารสกัดเพปไทด์ไฮโดรไลเซตจากข้าว ณ ห้องประชุมใหญ่ชั้น ห้า อาคารแอดมิน วว.เทคโนธานี อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ไปฟังรายละเอียดพร้อมกันค่ะ
ครับก่อนอื่นเลยนะฮะก็ทางบริษัทโฮปฟูลนะครับผมอรรคพลหยกยิ่งยงนะครับก็ต้องขอบคุณนะฮะท่านศาสตราจารย์นะฮะแล้วก็สถาบันวิจัยนะครับววเพราะว่าตรงเนี้ยทางเราเนี่ยทำการหางานวิจัยที่ได้ผลลัพธ์จริงนะฮะกับกับการใช้แล้วก็กับกับคนนะฮะเพราะว่าตัวเราเองเนี่ย ดำเนินธุรกิจด้วยการเอาลูกค้าสุขภาพลูกค้าเป็นหลักอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเราอยากจะเป็นมากกว่าอาหารเสริมนะฮะที่เข้าใจเรื่องของสุขภาพจริงๆเราโดยปกติแล้วเนี่ยผมมีการซื้องานวิจัยเนี่ยจากต่างประเทศอยู่แล้วนะครับแล้วก็ซื้อบ่อยด้วยนะครับแต่ว่าบังเอิญว่าเราเนี่ยเพิ่งมารู้จักววแล้วเราก็เห็นว่างานวิจัยเนี่ยค่อนข้างน่าเชื่อถือนะครับแล้วก็ได้รับการยอมรับที่สำคัญเป็นของคนไทยนะครับเพราะว่าตอนนี้เรามีแผนที่จะนำสินค้าเนี่ยส่งออกต่างประเทศด้วยนะครับก็เลยทำให้เห็นนวัตกรรมของคนไทยนะฮะมีโอกาสได้ไปแสดงให้กับชาวโลกได้เห็นครับก็ตอนนี้นะครับทางเราเนี่ยมีการวางแผนว่าตัวตัวแรกเนี่ยที่เราเซ็นกับววก็คือเป็นสารสกัดเปปไทด์ไฮโดรไลเซตจากข้าวนะครับหลายคนคงได้ยินคำว่าน้ำมันรำข้าวอยู่แล้วแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นนวัตกรรมใหม่ซึ่งทางววเนี่ยได้จดสิทธิบัตรอนุสิทธิบัตรนะฮะซึ่งแต่เพียงผู้เดียวในการที่จะสารสกัดตัวนี้เพื่อเห็นผลลัพธ์นะครับทางเราจึงมองว่าตัวนี้มันเป็นเป็นเหมือนนวัตกรรมใหม่ที่เราจะสามารถขาย product ตัวนี้เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยอย่างปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เรามีเราดูสถิติเรื่องของ เอ็น ซี ดี คนที่เป็นเลือกโรคหลอดเลือดหัวใจหรือว่าเบาหวานเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็ง่ายๆครับเกิดจากพฤติกรรมการทานอาหารนั่นเองการใช้ชีวิตนะฮะดังนั้นผมคิดว่าตัวนี้เป็นส่วนสำคัญมากๆที่เป็นนวัตกรรมของคนไทยครับที่สามารถทำให้คนที่ใช้เนี่ยสามารถเห็นผลลัพธ์ได้ครับ
ก็ในของววนะคะ สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยเนี่ยค่ะ เราเป็นรัฐวิสาหกิจค่ะ แล้วก็เป็นองค์กรที่ทำวิจัยมามีประสบการณ์มากว่า หกสิบ มาจะ หกสิบ ปีแล้วเนี่ยนะคะ เอ่อ ในงานของการทำงานเนี่ยค่ะ เราก็จะมีนักวิจัยนะคะทำงานแล้วก็ทำการศึกษาลงไปในเชิงลึกเลยค่ะ ของตัวผลิตภัณฑ์แต่ละตัว อย่างตัวเปปตีนไฮโดรไลเซสจากข้าวเนี่ยค่ะ เรื่องงานของเกี่ยวกับข้าวเนี่ย ววทำงานวิจัยค่อนข้างที่จะลึกนะคะ แล้วก็ทำการสกัด แล้วก็ก่อนที่จะออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ เพื่อออกสู่สาธารณะได้เนี่ยค่ะ เราต้องมีการทดสอบทวนสอบให้ความให้เกิดความมั่นใจอะค่ะ ว่า สินค้าตัวนี้ค่ะจะเป็นสินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็ได้รับได้เป็นไปตามมาตรฐานสากลทุกอย่างค่ะแล้วก็ในในโอกาสนี้ค่ะววก็ยินดีนะคะที่จะสนับสนุนนะคะผู้ประกอบการนะคะ เอส เอ็ม อี ในประเทศเนี่ยค่ะที่จะได้นำเอางานวิจัยดีๆของคนไทยเนี่ยค่ะเอาไปเผยแพร่แล้วเราก็จะช่วยกันนะคะนำให้ไปสู่ต่างประเทศให้ได้ค่ะ
ก็สำหรับใครนะครับที่กำลังหาดูแลตัวเองนะครับดูแลสุขภาพนะครับบริษัทโฮปฟูลเนี่ยก็ดำเนินธุรกิจมาเข้าปีที่สี่ละนะครับแล้วก็ทางเราจะแตกต่างจากบริษัทที่จำหน่ายอาหารเสริมนิดนึงเพราะว่าทางเราเนี่ยมีผู้เชี่ยวชาญนะครับที่อบรมฝึกอบรมมาเพื่อเมื่อเราสั่งซื้อทางออนไลน์หรือช่องทางต่างๆแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีผู้เชี่ยวชาญที่คอยโทรหาคอยให้คำคำแนะนำตลอดการทานนะครับปรับวิธีเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเนี่ยมาจากการกินทั้งนั้นเลยนะครับหรือว่าการใช้ชีวิตดังนั้นเนี่ยทางเราจะมีระบบที่เป็นคอยที่จะคอยดูแลตลอดลูกค้าตลอดการทานฮะคุณซื้อไปเนี่ยคุณไม่เสียตังค์ฟรีแน่นอนและที่สำคัญคือเราเวลาที่จะหาเพจหรือว่าตามถ้าสนใจ product สินค้าต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไป search ใน Google ได้เลยนะฮะ search ว่าบริษัทโฮปฟูลบำรุงสุขภาพก็จะขึ้นมาทุกตัวเลยครับ